ในปัจจุบันเรารู้กันอยู่แล้วว่า แสงมันสามารถเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำ อากาศ หรือว่าอนุภาคต่างๆ และมันก็ยังสามารถเคลื่อนที่แบบไม่อาศัยตัวกลางได้ แต่คุณรู้ไหมว่าถ้าเกิดว่าเราย้อนเวลากลับไปในช่วงประมาณศตวรรษที่ สิบเก้า เราเคยเชื่อกันว่า แสงมันจำเป็นจะต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ และตัวกลางนั่นมันถูกเรียกว่าอีเทอร์ ฟิสิกส์คลาสสิกในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า แนวคิดเรื่องของอีเทอร์ มันมีบทบาทสำคัญในการอธิบายธรรมชาติของแสง และการเดินทางของมันที่อยู่ในอวกาศ โดยในยุคนั้นเราเชื่อกันว่าแสงมันมีลักษณะที่เป็นคลื่น เช่นเดียวกับคลื่นเสียงที่มันต้องการตัวกลางในการแพร่กระจาย เช่น อากาศหรือว่าในของเหลว เราจึงสมมติฐานว่าในอวกาศที่กว้างใหญ่ข้างนอกนั่น มันน่าจะมีอีเทอร์ที่เป็นตัวกลางของแสง ที่มันได้ทำหน้าที่เป็นตัวกลางที่ทำให้แสงสามารถเดินทางจากดวงอาทิตย์มายังพื้นผิวของโลกได้ เราได้คาดการณ์ว่าอีเทอร์มันน่าจะเป็นสสารหรือว่าอะไรบางอย่างที่โปร่งใสและเบาบาง ซึ่งมันสามารถรองรับการแพร่กระจายของแสง มันมีอยู่ทุกที่ในจักรวาล รวมไปถึงสุญญากาศ ตัวของอีเทอร์มันไม่น่าจะมีมวลหรือว่าแรงเสียดทานกับวัตถุที่ได้เคลื่อนที่ผ่านมัน เราเคยใช้มันในการอธิบายการหักเหของแสง การสะท้อน และการแทรกสอด ก่อนที่เราจะพบความจริงว่านั่นมันไม่ใช่ ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เนื่องจากในช่วงเวลานั้น นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ยังมีความเชื่อว่า แสงมันน่าจะมีลักษณะที่เป็นคลื่น เช่นเดียวกับคลื่นเสียงที่มันต้องการตัวกลางในการแพร่กระจาย โทมัสยังได้สร้างช่องแคบ เพื่อให้แสงได้เล็ดลอดผ่านไปยังจอรับภาพ ผลลัพธ์ที่ได้มันปรากฏเป็นลายเส้นสว่างและมืด มันคือแถบแสงและเงา ซึ่งอธิบายถึงการแทรกสอดของคลื่น ซึ่งสามารถเสริมและหักล้างกันได้ ซึ่งนั่นมันคือคุณสมบัติของคลื่น และโทมัสยังก็ได้สรุปว่าปรากฏการณ์แบบนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ แสงมันมีลักษณะที่เป็นคลื่น ซึ่งคลื่นมันก็ต้องการตัวกลางในการเดินทาง ซึ่งนั่นมันน่าจะเป็นอีเทอร์ แต่ว่าแนวคิดเรื่องของอีเทอร์มันมีอยู่ก่อนหน้าของโทมัสยังมานานมาก แนวคิดนี้มันสามารถย้อนกลับไปในช่วงของยุคกรีกโบราณ อริสโตเติลนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่คุ้นหูที่เรารู้จัก เชื่อว่าอีเทอร์มันน่าจะเป็นองค์ประกอบที่ห้าซึ่งเติมเต็มพื้นที่ว่างเปล่าของจักรวาล ในยุคของอริสโตเติลเชื่อว่าโลกมันประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ได้แก่ ดิน น้ำ อากาศ และก็ไฟ เขาคิดว่าอีเทอร์มันน่าจะเป็นองค์ประกอบที่ห้า อริสโตเติลได้เสนอว่าธาตุทั้งสี่ที่พวกเขาได้รู้จักในสมัยนั้น มันสามารถอธิบายได้เฉพาะพื้นที่บริเวณโลก หรือว่าโลกภาคพื้นดิน แต่ว่ามันไม่น่าจะอธิบายส่วนที่อยู่เหนือพื้นผิวโลกได้ เช่น ท้องฟ้า ดวงดาว และปรากฏการณ์ในอวกาศ บริเวณที่เหนือพื้นโลกขึ้นไป มันน่าจะประกอบไปด้วยสสารที่แตกต่างจากธาตุทั้งสี่ที่เรารู้จัก และเขาเสนอว่าสสารนั่นมันถูกเรียกว่าอีเทอร์ อีเทอร์มันน่าจะเป็นสสารที่มีความสมบูรณ์และนิรันดร์ มันหมายความว่า อีเทอร์ไม่สามารถถูกทำลายหรือว่าเปลี่ยนรูปได้ ซึ่งมันแตกต่างจากธาตุอื่น ที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพ เช่น ดินมันสามารถกลายเป็นโคลน หรือว่าไฟมันสามารถดับและกลายเป็นเถ้าถ่านได้ และอีเทอร์มันเคลื่อนที่ในลักษณะที่เป็นวงกลม อริสโตเติลได้สังเกตว่าดวงดาวบนท้องฟ้า เช่น ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ เมื่อเรามองจากมุมมองของโลก มันจะดูเหมือนว่ามันจะเคลื่อนที่ในทิศทางที่เป็นวงกลมบนท้องฟ้า เขาเชื่อว่าธาตุธรรมดา เช่น ดิน น้ำ อากาศ และก็ไฟที่อยู่บนโลก ธรรมชาติเหล่านี้มันจะมีเส้นทางการเคลื่อนที่ที่เป็นเส้นตรง เช่น ถ้าเกิดว่าเรายกดินหรือว่าน้ำขึ้นมาสู่ที่สูงแล้วปล่อยมันลงมา มันจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงลงไปสู่พื้นผิวโลก แน่นอนว่านั่นมันคือกฎของแรงดึงดูดของโลก แต่มันต้องใช้เวลานานถึง สองพัน ปี กว่าที่คุณไอแซคนิวตันจะมาเฉลยว่ามันคือกฎของแรงดึงดูดของโลก ก่อนที่อีกประมาณ สองร้อย ปีต่อมา ไอน์สไตน์จะบอกว่ามันน่าจะเป็นความโน้มถ่วงมากกว่าแรงดึงดูด และส่วนอีเทอร์ที่เป็นองค์ประกอบของสวรรค์มันมีการเคลื่อนที่ตามธรรมชาติที่เป็นลักษณะที่เป็นวงกลม เพราะมันถูกมองว่ามันน่าจะเป็นสสารของสวรรค์ มันน่าจะเคลื่อนที่ที่เป็นวงกลมคล้ายกับสิ่งที่เราคิดว่าเป็นสวรรค์ เช่น ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ มันน่าจะเป็นสสารที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีจุดเริ่มต้นหรือว่าจุดสิ้นสุด ซึ่งเหมาะกับการเป็นสสารที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงและเป็นนิรันดร์ และส่วนชื่อของอีเทอร์ มันหมายความว่าอากาศบริสุทธิ์หรือว่าท้องฟ้า และแนวคิดเกี่ยวกับอีเทอร์ มันมีรากฐานมาจากนักปราชญ์หลายคนก่อนยุคของอริสโตเติล ซึ่งพวกเขาได้พยายามอธิบายธรรมชาติของจักรวาลและสสารที่ประกอบขึ้นเป็นโลก แต่ว่าก่อนหน้าของอริสโตเติลไม่ได้มีนักปราชญ์ท่านใดใช้คำว่าอีเทอร์อย่างเป็นทางการ แต่ว่าแนวคิดเกี่ยวกับสสารบริสุทธิ์ซึ่งเป็นตัวกลางในองค์ประกอบของจักรวาล มันได้ถูกพัฒนามาเรื่อยๆ จนกระทั่งอริสโตเติลได้นำแนวคิดนี้มาอธิบายอย่างชัดเจน และใช้คำว่าอีเทอร์เพื่ออธิบายองค์ประกอบที่ห้า ซึ่งมันแตกต่างจากธาตุทั้งสี่ที่ประกอบเป็นโลก และต่อมาในยุคกลาง แนวคิดเกี่ยวกับอีเทอร์ในยุคนั้น มันยังคงเป็นหัวใจสำคัญในการวิเคราะห์เกี่ยวกับเชิงปรัชญาและวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะในฐานะองค์ประกอบที่สะท้อนถึงความพยายาม ที่จะเชื่อมโยงมิติทางกายภาพกับมิติของวิญญาณ โทมัส อควายนัส เขาได้นำแนวคิดเกี่ยวกับอีเทอร์ของอริสโตเติลมาใช้ เพื่อสนับสนุนหลักของศาสนา โดยตีความไปว่า อีเทอร์ มันคือสสารของสวรรค์ ซึ่งบริสุทธิ์และมันไม่มีการเปลี่ยนแปลง อยู่เหนือนอกจากความเสื่อมสลายของธาตุที่อยู่ในโลก อีเทอร์ได้ถูกมองว่ามันเป็นสสารที่ควบคุมการเคลื่อนที่ของวัตถุที่อยู่บนท้องฟ้า ภายใต้ระเบียบที่ศักดิ์สิทธิ์ ต่อมาในยุคเรเนซองส์ความคิดเกี่ยวกับอีเทอร์ มันได้เริ่มถูกท้าทายเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงดาราศาสตร์ฟิสิกส์บางอย่าง นิโคลัส โคเปอร์นิคัสได้เสนอว่า ดวงอาทิตย์มันน่าจะเป็นศูนย์กลางของระบบ มันไม่น่าจะใช่โลก ซึ่งมันได้หักล้างความเชื่อเดิมเกี่ยวกับจักรวาล รวมไปถึงกาลิเลโอได้สังเกตเห็นการเคลื่อนที่ของวัตถุที่อยู่บนท้องฟ้า มันมีความซับซ้อนและไม่สมบูรณ์ แนวคิดดั้งเดิมเกี่ยวกับอีเทอร์ที่เป็นตัวแทนของความสมบูรณ์แบบ มันก็ได้เริ่มเสื่อมความนิยมลง แต่ว่าอีเทอร์มันยังถูกใช้เป็นกรอบอ้างอิง เพื่ออธิบายปรากฏการณ์ที่ยังหาคำอธิบายไม่ได้ จนมาถึงช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า แนวคิดเรื่องอีเทอร์ก็ได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้ง ในฐานะของตัวกลางในการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ในปี หนึ่งแปดแปดเจ็ด มิเชลสันแอนด์มอลลี่ เขาได้ทำการทดลองออกแบบเพื่อวัดการเปลี่ยนแปลงของความเร็วแสงขณะที่มันเคลื่อนที่ผ่านอีเทอร์ ถ้าหากว่าอีเทอร์มีอยู่จริง โลกที่เคลื่อนที่ในอวกาศมันควรจะมีลมของอีเทอร์ ซึ่งมันควรจะส่งผลต่อความเร็วของแสงที่แตกต่างกันในทิศทางที่สอดคล้องและตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของโลก โดยลำแสงแรกมันถูกได้ยิงออกไปในทิศทางเดียวกันกับการเคลื่อนที่ของโลก ซึ่งคาดว่ามันน่าจะขนานกับลมของอีเทอร์ และลำแสงที่สองมันได้ถูกยิงในทิศทางที่ตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของโลก ถ้าเกิดว่าอีเทอร์มันมีอยู่จริง ลมของอีเทอร์มันควรจะทำให้เกิดการเลื่อนเฟสที่สามารถวัดค่าได้ และหลังจากที่เขาได้ทำการทดลองกลับไม่พบความแตกต่างของความเร็วของทั้งสองทิศทาง มันจึงมีความเป็นไปได้ว่าอีเทอร์มันอาจจะไม่มีอยู่จริง การทดลองในครั้งนี้นำไปสู่การตั้งคำถามว่าอีเทอร์มันจำเป็นสำหรับกฎฟิสิกส์หรือเปล่า ในปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า คุณไอน์สไตน์ได้เสนอว่าความเร็วของแสงในสุญญากาศมันมีค่าคงที่ โดยไม่จำเป็นจะต้องพึ่งตัวกลางใดๆ ส่งผลให้แนวคิดเกี่ยวกับอีเทอร์มันได้สูญเสียความสำคัญของมันไปสำหรับฟิสิกส์สมัยใหม่ และการค้นพบที่ว่าแสงไม่จำเป็นจะต้องอาศัยตัวกลางทำให้เราสามารถแบ่งคลื่นได้ออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คลื่นกลและก็คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นกลมันต้องอาศัยตัวกลางเช่น ของแข็ง ของเหลว หรือว่าก๊าซเพื่อส่งผ่านพลังงาน เช่น คลื่นเสียง คลื่นน้ำ หรือว่าคลื่นในเส้นเชือก การสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นภายในคลื่นกล มันเกิดมาจากการถ่ายโอนพลังงาน ผ่านการสั่นของอนุภาคในตัวกลาง และส่วนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มันไม่จำเป็นจะต้องอาศัยตัวกลาง มันสามารถเคลื่อนที่ในสุญญากาศได้ มันเกิดจากการสั่นสะเทือนของสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กที่ตั้งฉากกัน และได้เกิดการแพร่กระจายเป็นคลื่นในอวกาศ ความแตกต่างของทั้งสองคลื่นนี้ก็คือ คลื่นกลมันต้องพึ่งพาอนุภาคเป็นตัวกลาง เพื่อส่งผ่านพลังงาน มันจึงไม่สามารถแพร่กระจายในสุญญากาศได้ เพราะฉะนั้นในหลักความเป็นจริง สงครามอวกาศมันไม่ควรมีเสียง และส่วนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มันไม่จำเป็นจะต้องอาศัยตัวกลาง เพราะพลังงานมันได้ส่งผ่านสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าที่สั่นสะเทือนในตัวเอง และเผลอๆการมีตัวกลางของมันอาจทำให้มันเคลื่อนที่ได้ช้าลงด้วย ยกตัวอย่างเช่นความเร็วของแสงที่อยู่ในน้ำ มันอาจจะลดลงประมาณ ยี่สิบสี่จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หากว่าเราเทียบกับความเร็วของแสงที่อยู่ในสุญญากาศ